กับมิโชนี่ใจ
เรื่องวิว
ร้าย
นี่หนูจะพูดภาษาอังกฤษ
and teacher แบกกะ
หนูจะพูดภาษาอังกฤษ
and มิโชนี่ กับแบกกะใจร้าย
วิว อา rabbit
ก็ไปหาคุณหมอด้วย
วิว อา ทา
นะเด็กๆอย่าลืมนะ
วิวอา
ตาจบแล้วภาษาอังกฤษ
นา
จะจบแล้วเรื่อง
วิว
นี้สอนให้รู้ว่า
อา rabbit
อย่าไปนู่นไปนี่เดี๋ยวจะ
วิวอาทัต
ผี
วิวอาตกแหละ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อา
อย่าไป
rabbit
ไหน
วิวอา
and
dog
ถ้ามา
วิวอาอะไร
and teacher
อา
มี and แม่
rabbit
แม่ตัวใหญ่ and มิโชนี่ ตัวใหญ่
วี
and
อา dog
แบกกาตัวใหญ่
อา วิว
and มิโชนี่ตัวใหญ่
อา ตา
และ
dog
ไม่ ทำครูเล่นฮาไลเดอร์ไม่ได้
วิวอา dog
ของเด็กๆเล่นฮาไลเดอร์ได้
วิว อา dog อา dog
ของเด็กๆ
วิวอา
แต่
dog
คุณครูมิโชนี่เล่นไม่ได้ คุณครูใหม่ก็เล่นไม่ได้คุณครูเก่าก็เล่นไม่ได้ ต้องดูแล
อาชิ
เด็กๆอย่าไปนี้ไปนู่น
มิโทนี่แอน วิวอา
เดี๋ยวตาหลงทาง
แม่
อ่านภาษาอังกฤษทำไม <laughs> มีภาษาไทยด้วย
จะได้หลงทางที่
อ่ะค่ะค่ะค่ะโอเค
อย่าไปไหนคุณครูจะดุ เดี๋ยวคุณครูจะ หาตามทางไม่เจอ
อ่าไม่ไม่ speak English แล้วเหรอคะ
แต่
ไม่พูดภาษาอังกฤษแล้วเหรอ
ต้นอยู่กับพ่อกับแม่ Speak English ต้น Speak English ต้นอยู่กับ
Speak English
หนูย้ำอ่านจบแล้วเหรอภาษาอังกฤษนะคะ
คุณพ่อกับแม่
Speak English
อย่าไปไหนอย่านู่นไปนี่
ค่ะภาษาอะไรภาษามั่วหรือเปล่า
อยู่
ไม่ใช่
ตาหลงทางอย่าไป
อ่าอีกรอบได้ไหมอีกรอบได้ไหม
นู่น ไปนี่
อีกรอบได้ไหม นี่ไงภาษาอังกฤษเรื่องตุดได้ไหม
ได้
อ่าลองดู
เลื่อน
อ่า
บิกกี้
เดี๋ยว
อ่า
แอน
ที่กันอ่าน
ทาหมอ แอนทิเจอร์อินมี
and วิวยา
ไม่อ่านแล้วเหรอ
แอนทิเจอร์มีแอนทิเจอร์แมกกาเล่นไม่ได้ เด็กเด็กจานกลับบ้านไม่ได้
อ๋อ
กลางค่ำแล้วก็มีผีจ้าบกออกมา
โอ้ ทำไมภาษาอังกฤษโอ้โหไปภาษาไทยอ่ะ
แล้วก็สีออก
จบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษจบแล้วใช่ไหม
ยังยังไม่จบ
วิวอา จดหมิ่นไม่ ค่อยจดเท่าไหร่
เอ็น ขี้หมอก
แอนบวย
แอน เขาตก
อา
เดีย
เขาจุด
ตลกกัน
บ่อย
อ่ะ
อา
แบกกา
เขาจุด
มิโทนีจุก
บ่อย อา
แบกกา
อา ริว
ไม่หนัง
กินข้าวอา
ยันไม่จบ
กินข้าวเข้าไป
กินข้าวก็ไป